ถ้วยมันใหญ่มากใหญ่แบบ ผมใหญ่มากเลย โอเคทุกคนเรากำลังจะไปข้างนอกกัน ตอนนี้ฝนหยุดแล้วแต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมข้างนอกอากาศน่าจะดีอยู่นะเดี๋ยวดูกัน คือที่ใส่แมสเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่ามันหนาวนะครับเพราะลมมันแรงมากมันหนาวอ่ะลมมันตีหน้าใส่แมสดีกว่าป้องกันไว้เดี๋ยวพาทุกคนไปขึ้นแทม เป็นแบบขนส่งสาธารณะที่แบบค่อนข้างดีของเมืองนี้เลย แต่เรามารอขึ้นรถอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นป้าย โอ้ยมองนี้มองไม่เห็นว่ะ โอเคแต่รถเรามาแล้ว คือคันนี้ 86
ถ้าจะยืนแล้วจะนั่ง ไป
มันก็เป็นประมาณแบบนี้แหละเนี่ย มันก็จะวิ่งไปตามรางตามแผนที่อันนี้ ถ้าเรานั่งในตามโซนก็จะฟรีนะครับแต่ถ้านั่งไปข้างนอกมันก็จะเสียประมาณ4แต่ถ้าวันนั้นเราเสียครบ8แล้วมันก็จะฟรีทั้งวันเลยหลังจากนั้นนะครับก็คือวันหนึ่งเราจ่ายสูงสุดได้แค่ประมาณ8โอเคก็คือ2รอบ วันนี้ประมาณ10องศานะครับค่อนข้างเย็นอยู่นิดนึง แล้วเวลาข้ามถนนที่นี่ก็ง่ายๆนะครับคือถ้าเป็นทางม้าลายอะไรเงี้ยรถก็จะจอดให้เราไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นสี่แยกใหญ่ๆนะครับมันก็จะมีไฟจราจรแบบไฟคนเดินอะ ให้เราถ้าไฟเขียวก็คือเราเดินไปเลย ประมาณนั้น เนี่ยก็แบบนี้เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นไฟเขียวก็คือเราเดินไปเลย นี่ไฟเขียวแล้วก็ไป
อันนี้ขนาดแยกเล็กๆนะเนี่ย
มันก็จะมีแบบเนี้ยไฟเขียวแบบเนี้ยทุกแยกเลย ก็ง่ายมากนะครับเวลาเราที่เราจะไปไหนมาไหนส่วนใหญ่ก็จะมีแทมแบบรอบเมืองเลยแบบไปได้ทุกที่ อาจจะต้องมีเดินบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็แบบ ง่ายอ่ะ แล้วที่เห็นสายไฟบนถนนน่ะมันเป็นสายไฟสำหรับแทมนะครับมันไม่ใช่สายไฟแบบสายไฟฟ้าเหมือนบ้านเราอะสายเน็ตสายไฟอะไรเงี้ยเขาจะลงดินหมดแล้วนะครับ ที่ห้อยๆอยู่เงี้ยจะเป็นสายไฟสำหรับรถแทมอย่างเดียว ครึ้มๆอ่ะมันฝนจะตกตอนนี้ <laughs> ครึ้มมากนะครับแบบเมฆแบบหนาแบบเหมือนฝนจะตกแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปถึงไหนกันนะแต่ตอนนี้อยู่ที่ฟินเดอร์นะเนี่ยที่ตึกเนี้ยเนี่ย ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ามันนะครับมันก็จะสวยกว่านี้นิดนึง ตอนนี้ฝนน่าจะหยุดแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังไปไหนไม่ได้นะครับผมก็เลยว่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะแถวนี้แหละแต่แถวนี้นะครับเวลาร้านค้าเนี่ยเขาจะติดป้ายไว้ข้างบนนะครับมันจะไม่ขวางทางเดินนะแบบเขาจะให้ความสำคัญกับฟุตบาทมากนะครับ กับคนเดินอ่ะประมาณนั้นแหละ เนี่ยเขาจะติดป้ายแบบเนี้ย เต็มเลย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเห็นไหมเห็นป้ายไหม นี่แหละเขาก็จะติดไว้ข้างบนนะครับทางเดินเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยมีแบบอะไรมาขวางนะ คนก็จะเดินกันซะส่วนใหญ่ แต่ที่เราแวะหลายๆร้านเราต้องไปหาอะไรกินจริงๆแล้วแหละข้างหน้านี้แหละ ก็เดินดูดูไปเรื่อยๆถ้าร้านไหนโดนก็เดี๋ยวไปกินร้านนั้นแต่เล็งๆไว้น่าจะไปกินฮอตพอตเขาเรียกฮอตมันชื่อร้านว่า Dragon HOTPOT อ่ะมันอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ตักใส่แล้วก็ไปชั่งกิโลแล้วก็ให้น้ำมากินเดี๋ยวไปดูก็รู้เอง ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วร้านที่เราจะกินนะครับ Dragon HOTPOT
มันหนาวนะก็เลยกินอะไรร้อน
ร้านนี้ มันก็จะให้เราหยิบมาอย่างเงี้ยแหละ ใส่มาเลย ตอนนี้เราสั่งไปแล้วนะครับแล้วก็รอเขามาเสิร์ฟตักของเสร็จแล้วก็ไปชั่งชั่งแล้วก็มานั่งรอเขาก็จะให้ป้ายอย่างนี้มานะครับ เนี่ยป้ายแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟเรามันจะเป็นแบบชามใหญ่มากนะครับเขาขายเป็นกิโลนะกิโล38แต่ปกติผมมากินจะประมาณ ถ้วยละ30ประมาณนี้ไม่ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ถ้วยมันใหญ่มาก ใหญ่แบบ เนี่ย มันใหญ่มากเลย เราก็เลยกินกัน2คนถ้วยเดียวนะครับ แบบแบ่งกันกินอะไรเงี้ย ก็คือถ้ากินคนละถ้วยยังไงก็ไม่หมดแน่ๆ อันนี้เราสั่งเป็นรสหม่าล่า signature นะครับ รสชาติแบบ กลางๆ ไม่เผ็ดมาก สีก็แบบเข้มข้นเนื้อ เขาก็จะเอาของที่เราตักเมื่อกี้เอาไป ต้มไปลวกอะไรประมาณนี้แหละ อร่อยนะ อากาศหนาวๆแล้วมากินอย่างเงี้ยแบบ ชุ่มคอแบบลื่นคอเลย
ลื่นคอ ภาษาอะไร
โอเค เดี๋ยวผมกินก่อนแป๊บนึง หมดนี่แหละ อร่อยอร่อย โอเค ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือหอสมุดนะครับ จำชื่อเต็มไม่ได้ว่าอะไรวะ State Victoria Library State Victoria Library อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำชื่อไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่หน้าหอสมุดแล้วนะครับ คืออันนี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะ ประมาณนี้ แต่มันสวยอยู่นะ ข้างในก็เข้าไปได้นะครับ คนก็จะมานั่งเล่นในแถวนี้นะครับ เนี่ยมีสนามหญ้า ฝั่งนู้นก็มี ประมาณนี้ โอเค หอสมุดนี้ก็เป็นหอสมุดที่น่าจะใหญ่ที่สุดในเมืองนี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในดีกว่า สวยอยู่นะ ข้างนอกก็สวย หอสมุดก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคนอ่านหนังสืออยู่ข้างล่างเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแหละ แล้วก็ภาพรวมก็จะเป็นโดม มีสมุด มีหนังสือให้อ่านเยอะแยะเลยนะครับ ก็อีกชั้นหนึ่งข้างล่างก็จะเป็นชั้นแบบเป็นห้องอ่านหนังสือเหมือนกันนะครับ คนก็จะไปทำงานไปทำอะไรอย่างเงี้ยกัน แต่ว่าเราไม่ควรเข้าไปนะครับ เพราะว่า เขาอ่านหนังสือเขาอะไรอย่างเงี้ย มันใช้เสียงไม่ได้ประมาณนั้น โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าฝนมันตกแล้ว แล้วก็อากาศมันเริ่มเย็นนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่สบายนะ วันนี้อยู่ในเมืองอย่างเดียวนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ครบแบบทั่วทั้งเมืองหรอก แต่พอดีฝนมันตกมันก็เลยแบบไปไหนมาไหนลำบากนะครับ ไปไหนยากด้วย เดี๋ยววันหน้าเนี่ยผมก็จะพาไปดูที่อื่น แล้วก็อาจจะไปนอกเมืองบ้างนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับผม ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์
ฝากกดไลค์
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย